ท่ามกลางจักรวาลอันมืดมิด เสียงสวดแห่งเทวะ ดังก้องไปทั่วสวรรค์และนรก แต่ในหัวใจของพระศิวะ เทพผู้เป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลาย กลับลุกไหม้ด้วยเพลิงแห่งโทสะ เมื่อเหล่าเทพและมนุษย์หลงในความบาป ลืมคำสอนแห่งธรรมะ โลกเริ่มสั่นสะเทือน พระศิวะเปิดดวงตาที่สาม คือตาแห่งกาลเวลา เปลวเพลิงจากดวงเนตรนั้น แผดเผาทุกสิ่งให้เป็นเถ้าธุลี จากไฟนั้นกำเนิดเทวีคาลี เทพีแห่งการทำลายล้าง ผู้เต้นรำบนซากศพของเทพและอสูร ทุกครั้งที่เท้าเธอแตะพื้น โลกหนึ่งก็ล่มสลาย สุดท้ายพระศิวะเองต้องนอนลงใต้เท้าเธอ เพื่อหยุดการเต้นรำแห่งหายนะนั้นไว้ เพราะแม้แต่เทพผู้ยิ่งใหญ่ ก็ยังต้องสยบต่อพลังแห่งความโกรธที่ตนสร้างขึ้นเอง